ออกรวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมข้าวพันธุ์ใหม่มาแรงนะครับผมข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมเป็นข้าวเหนียวที่คิดค้นวิจัยโดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผมตอนนี้ปีนี้ก็ลงไปประมาณสามไร่นะครับผมสามไร่นะครับผมทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับผมคัดสายพันธุ์ให้โดย สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาชมข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผมแปลงนี้จะทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับผมแปลงเมล็ดพันธุ์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์นะครับเป็นข้าวพันธุ์ดีนะครับผมเป็นข้าวพันธุ์ใหม่มาแรงมากเลยนะครับผมข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์นะครับผมเป็นข้าวนาปีนะครับเป็นข้าวนาปีอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับผมลำต้นเขาจะ ใหญ่แข็งแรงดูช่อดอกช่อรวงเขาด้วยครับผมโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับผมเขาบอกว่า ทำมาเพื่อเกษตรกรที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการ ทำนาที่ทำให้ผลผลิตเราน้อยนะครับผมแล้วก็ ข้าวจะล้มนะครับผมถ้าเป็นข้าวกขหกเขาจะล้มนะครับผมแต่นี่จะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่นะครับที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผมตอนนี้ก็ ผมก็นำมาแล้วก็นำมาขยายต่อนะครับเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ให้แบ่งปันพี่น้องของเราปลูกนะครับ เป็นปีแรกนะครับผมที่ทำนะครับผม มารอติดตามกันนะครับว่าผลผลิตเขาจะมากน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับข้าวเหนียวกขหกนะครับผม ก็ เป็นหนึ่งอีกทางเลือกนะครับผมสำหรับ เกษตรกรชาวนาที่ประสบปัญหา ข้าวที่ ปลูกแล้วทำให้ ผลผลิตเขาน้อยลงเนื่องจากล้มนะครับผมข้าวกหกเขาจะล้มนะครับแต่ข้าวชนิดนี้จะไม่ล้มนะครับต้นจะสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันนะครับผมตอนนี้อายุเขาก็ จะได้จะครบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผม เริ่มปลูกวันที่ห้ามิถุนายนนะครับผมตอนนี้ก็จะสิ้นเดือน ตุลาแล้วนะครับผมจะครบสี่เดือนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวันตอนนี้เขาน่าจะได้อายุได้หนึ่งร้อยสิบวันนะครับผมสิบ สิบเอ็ด สิบสองวันนี่นะครับผมเป็นข้าวที่น่าปลูกมากๆครับผม เป็นข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ มาแรงเลยนะครับผมช่วงนี้มาแรงเลยเพราะว่าป้องกันการล้มได้เป็นอย่างดีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับผม คิดค้น เมล็ดพันธุ์โดยอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผมนี่นะครับผมแปลงผมแปลงนี้นะครับผม ทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์เลยนะครับผมหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าว เ, เก็บเกี่ยวผลผลิตผักบนคันนานะครับแตงล้านแตงกวาตัวฝักยาวเสร็จเราก็จะลื้อค้างนะครับผม แล้วก็จะ มา เน้นเรื่องข้าวครับทีนี้มาเก็บผลผลิตเรื่องข้าว อันนี้ก็คือข้าว เหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เป็นข้าวที่น่าปลูกมากๆเลยนะครับผม เมื่อเทียบกับข้าวกขหกฝั่งนี้นะครับผม อันนี้คือกขหกเขาจะออกรวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ออกรวงแล้วก็ต้นสูงแล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมครับ เมื่อต้นสูงเขาก็จะเริ่มล้มแล้วนะครับผม อันนี้คือข้อเสียของข้าวเหนียวกขหกนะครับ เขาจะล้มง่ายนะครับ การล้มทำให้ผลผลิต เราเสียหายได้นะครับ ยิ่งแปลงไหนที่ยังมีน้ำขังก็จะทำให้เมล็ดเขาแช่กับน้ำผลผลิตก็จะเสียไป อันนี้ก็คือข้าวเหนียวกขหกนะครับผม ขนาดยังไม่ลมนะครับผม ลมยังไม่มานะครับ ลมหนาว วันนี้ก็สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม สวนข้าว ที่ผมทำที่ผม ลงมือลงแรงทำปีนี้ก็คือเนี่ยครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มที่จะออกรวงแล้วนะครับผม จะเปรียบเทียบข้อดีของเขาคือเขาจะไม่ล้มนะครับผม ไม่ล้มเหมือนกขหกนะครับ แต่ว่า จะ ผลผลิตนั้น ใกล้เคียงนะครับ อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำต้องรอติดตามนะครับผม นี่คือข้าวพันธุ์ใหม่ที่อยากให้ปลูกนะครับ การแตกกอของเขาก็เจริญเติบโตดีนะครับผม แตกกอก็ถือว่าแตกกอดีเลยนะครับผม ต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรง สังเกตจากลำต้นนี้ลำต้นเขาจะใหญ่มากเลยนะครับ ลำต้นใหญ่ ต้นแข็งแข็งแรง ข้าวชนิดนี้จากที่เคยศึกษามานะครับ เขาจะบอกว่าอ่อนนุ่มและยังเหนียวเหมือนเดิมนะครับผม ถึงแม้จะ นึ่งตอนเช้าแต่ตอนเย็นก็ยังทานได้ ก็ยังเหนียวเหมือนเดิมนะครับผม นี่คือคุณสมบัติของเขานะครับ ความอ่อนความนุ่มความเหนียวก็ยังคงเดิมคล้ายๆกขหกเหมือนเดิมนะครับ พิเศษก็คือต้นเขาจะไม่สูงมาก สูง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะครับผม ต้นจะไม่ล้มด้วยนะครับผม นี่คือข้อดีของข้าวพันธุ์นี้นะครับผม นี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม ออกรวงแล้วนะครับผม นี่ครับผมเริ่มออกรวงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์นะครับผม ชื่อนี้อนาคตนี้ คนกำลัง จะนำมา ปรับปรุงนะครับผมกำลังนำมา เริ่ม กระจายให้กับชาวนาแล้วนะครับผมอาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิยาน้อยเป็นคน คิดค้นวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ขึ้นมานะครับผมเป็นข้าวที่ อยากให้ทุกท่านได้ปลูกนะครับผม ปลูกแล้วจะเป็นอย่างไรนี่แหละครับผมผลผลิตของเขาแค่หนึ่งกอนะครับอันช่อเขาก็เห็นไหมครับช่อดอกช่อรวงของเขาก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะครับผม ข้อสำคัญที่สำคัญก็คือเขาจะเก็บเกี่ยวหลังข้าวกขหกนะครับ เก็บเกี่ยวหลังข้าวกขหก ข้อดีก็คือเราไม่ต้องแย่งไม่ต้องอ่าตามไม่ต้องอ่า หารถเกี่ยวข้าวนะครับผมเพราะว่าผลผลิตของเขาจะ ออกรวงหรือเก็บผลผลิตนะครับเมื่อข้าวสุกแก่เต็มที่อยู่ที่ หลังข้าวกขหกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผลผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับผมประมาณวันที่ ยี่สิบบวกลบ สี่ห้า วันนะครับผมขึ้นอยู่กับสภาพน้ำอากาศแล้วก็การดูแลความสมบูรณ์ของต้นนะครับผม นี่ก็คือข้าวพันธุ์นี้พันธุ์ใหม่พันธุ์ดีมาแรงมากเลยนะครับผมปีนี้ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผม นี่ตอนนี้ก็ตั้งใจทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์อย่างเต็มที่เลยนะครับผม ดูสิครับต้นของเขาโอ้โหกำลังออกรวง กำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่กำลังจะแทง รวงออกมาครับผมต้นของเขาก็สมบูรณ์แข็งแรงต้นใหญ่ไม่ล้มเลยนะครับผมของผมแปลงของผมเขาจะไม่ล้มเลยนะครับ นี่สังเกตได้เลยนะครับเห็นไหมครับ แปลงเขาจะไม่ล้มเลยนะครับผมแปลงข้าวแปลงนี้ ยังสวยตั้งต้นสูง แข็งแรงนะครับผมสูงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับผม อยู่ตรงนี้ก็จะสูงนะครับผมดูมามาเทียบ ความสูงของเขาโอ้โหถุงเท่ากับ หน้าอกผมนะครับผมเกือบถึงคอนะครับผม ก็ถึงประมาณไหปลาร้าผมพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผมข้าวข้อดีของข้าวชนิดนี้นะครับผม ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับอยากให้ทุกท่านได้ ลองปลูกดูนะครับผมปีนี้ตั้งใจทำแปลงเมล็ดพันธุ์เต็มที่นะครับผมดูสิครับ ไม่มีข้าวปนไม่มีวัชพืชนะครับผมแปลงนี้ตั้งใจทำมาก ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมดูสิครับผมกำลังออกรวงเต็มที่เลยนะครับผม คัดเมล็ดพันธุ์ให้อย่างดีเลยนะครับผมท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม นี่ครับผมแปลงนี้ครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมมาดูลักษณะรวงของเขาใกล้ๆครับ นี่ครับเมื่อออกรวงมาเขาก็จะประมาณนี้นะครับรวงใหญ่ไหมครับ ใหญ่นะครับผมว่าครับใหญ่มากเลยครับผม ผลผลิตใกล้เคียงนะครับอาจจะมากกว่ากขหกที่เราปลูกด้วยซ้ำนะครับทั้งรสชาติทั้งกลิ่น คุณสมบัติต่างๆคล้ายกันกับกขหกนะครับจะมีพิเศษก็ตรงที่พิเศษอย่างเด่นชัดก็คือ ลักษณะเนี่ยครับต้นของเขาจะสีเขียวเข้ม ลำต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์แข็งแรงสูง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรเป็นข้าว ไวต่อช่วงแสงนะครับเป็นข้าวนาปีปลูกได้ ปลูกแล้วเราจะเก็บเกี่ยวหลังกขหกนะครับจะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับใครทำนาหวานนะครับใครจะเกี่ยวเองก็ ง่ายนะครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆ หลังกขหกเราไม่รีบนะครับผมข้าวชนิดนี้จะไม่รีบจะเป็นแถวนี้จะเรียกเป็นข้าวงันนะครับ ก็คือออกผลผลิตหลัง หลังกขหกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับผม กำลังออกรวงสวยงามเลยครับผม นี่แหละครับผมข้อดีของ ข้าวเหนียวกขหก เอ่อข้าว ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมเปรียบเทียบกับกขหก อยู่แปลงข้างๆล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนื่องจากสวยงามเกินไป ต้นเขาจะสูงแต่ว่า เขาจะความแข็งแรงของต้นค่อนข้างที่จะ น้อยอยู่นะครับผมยังไม่แข็งแรงเท่ากับข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์นี่ต้นเขาจะไม่สูงมากต้นจะ อ้วนเตี้ย แข็งแรงไม่เตี้ยนะครับสูงก็ประมาณหนึ่งร้อย สามสิบเซนติเมตรได้เมื่อเทียบกับลักษณะที่ผมยืนเมื่อกี้นะครับผม ลำต้นของเขาก็จะสูงสวย ใบใหญ่ใบหนานะครับผม ใบธงจะอยู่สูงกว่า รวงข้าวนะครับผมนี่ครับผมนี่คือข้อดีของเขานะครับ เป็นข้าวที่ตั้งใจทำแปลงเมล็ดพันธุ์มากๆนะครับผมจะกั้นด้วยถั่วนะครับผมค้างถั่ว ปลูกกั้นไว้กั้นกขหกไว้นะครับผมแต่จริงๆเขาก็ออกรวงไม่พร้อมกันนะครับเกสรก็ พัดผ่านมาน้อยนะครับผม เพราะว่าเขาผสมพันธุ์เรียบร้อยครับข้าวกขหก อันนี้คือผสมเรียบร้อยรอแก่ ประมาณวันที่สิบ นิดๆก็เกี่ยวได้แล้วครับผม ข้าวกขหกนะครับสำหรับข้าวกขหกส่วนข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์ก็จะเก็บเกี่ยวในช่วง ยี่สิบนะครับผมยี่สิบพฤศจิกายนนะครับผม นี่ครับผมเป็นข้าวที่อยากแนะนำนะครับผมข้าวใหม่มาแรง อยากแนะนำมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้ปลูก ท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับแปลงนี้คัดเมล็ดพันธุ์อย่างดีเลยนะครับผม รับประกันข้าวปนเลยนะครับผมข้าวปนจะทำให้น้อยที่สุดนะครับผม ข้าวปนจะคัดออกให้อย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับผม ผลผลิตของเราปีนี้ รอติดตามนะครับผมข้าวหน้าปลูกแห่งปีนี้ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์รอติดตามกันนะครับผม ว่าจะได้เก็บเกี่ยววันไหนผลผลิตจะเยอะขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของข้าวชนิดนี้ให้ อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรด้วยนะครับเดี๋ยวปีนี้วันนี้ก็จะมารื้อ แปลงข้างๆนะครับผม ค้างถั่วค้างแตงนะครับออกให้สะอาดเรียบร้อย รอติดตามนะครับผมวันนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม